สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปผลบอลเมื่อคืนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคืนวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคมนะครับมีผลการแข่งขันอย่างไรแล้วก็ตารางคะแนนอย่างไรกันบ้างนะครับคู่แรกครับคู่ระหว่างเชลซีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีเอาชนะไปได้2-0ด้วยกันนะครับเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเจ้าบ้านเนี่ยก็กลับมามีฟอร์มเก่งอีกครั้งหนึ่งครองบอลบุกเข้าใส่ทีมเยือนได้มากกว่าแต่กว่าจะมีประตูเนี่ยต้องรอไปจนถึงหลังนาทีที่ 54 นะครับจากโคพาเมอร์ก่อนที่นิโคลัสแจ็กสันเนี่ยจะมาบวกอีกลูกหนึ่งครับเป็น2ประตูเป็นการปิดกล่องทำให้ทางเชลซีเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้2-0ด้วยกันนะครับคู่ที่2ครับประจำวันที่16เนี่ยนะฮะหรือว่าค่ำคืนวันที่16แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเสมอกับทางคริสตัลพาเลซไปได้2-2ด้วยกันนะครับเกมที่เอติฮัดสเตเดียมครับซิตี้เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจนนะครับมีการออกนำก่อนถึง2ประตูจากแจ็คกรีลิชนาทีที่24แล้วก็ลิโก้รูวิสนาทีที่54นะครับแต่ว่าท้ายเกมเนี่ยนะครับทีมเยือนเนี่ยก็มาสู้ยิบตานะฮะแล้วก็ไล่ทวงคืน2ประตูลูกรวดนะครับจากฟิลิปมาเตต้านาทีที่76และก็ลูกจุดโทษของไมเคิลโอลิเซ่ครับนาทีที่90+5ทำให้ทางคริสตัลพาเลซบุกมาเยือนซิตี้แล้วก็แบ่งแต้มกันไปแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะครับคู่ที่3ครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูลแลมนัดนี้นิวคาสเซิลเอาชนะไปได้3-0ด้วยกันนะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยทีมเยือนเหลือ10คนนะครับตั้งแต่นาทีที่22ครับจากการที่ราอูล คิเมเนสโดนใบแดงไล่ออกจากสนามนั่นเองซึ่งครึ่งหลังเจ้าบ้านเนี่ยก็มาอัด3ลูกรวดนะครับจากลูอิสเบลลี่นาทีที่57แล้วก็มิเกลอเมรอนนาทีที่64และแดนเบิร์นนาทีที่82คว้า3แต้มเต็มในบ้านไปแบบสวยสดงดงามเลยทีเดียวคู่ที่4ครับบอร์นมัธเปิดบ้านเสมอกับทางลูตันไป1-1นะครับแต่ว่าเกมนี้มีการเลื่อนกันออกไปนะครับที่ไวท์ทาลิตี้สเตเดียมครับเจ้าบ้านเนี่ยออกนำเร็วจากอาเดบาโยครับตั้งแต่นาทีที่3ครับจนกระทั่งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยโดมินิกโซลันกี้มายิงตีเสมอให้กับเจ้าบ้านนาทีที่58นะครับก่อนที่หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องมีการหยุดเกมนะครับเนื่องจากว่าทอมล็อกเยอร์กองหลังกัปตันทีมของลูตันเนี่ยเกิดอาการวูบคาสนามครับและก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีนะฮะมันก็เลยทำให้ทางผู้ตัดสินเนี่ยตัดสินใจพักเกมการแข่งขันเกมนี้ลงในทันทีนั่นเองนะครับสำหรับคู่ที่5ครับคู่สุดท้ายในช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับหรือว่าวันที่16นั่นเองเบิร์นลี่ครับรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันแล้วก็ทีมเยือนเอาชนะเจ้าบ้านไป0-2ด้วยกันนะครับที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับเจ้าบ้านเนี่ยมีการครองบอลบุกได้มากกว่าครับแต่ว่าทีมเยือนเนี่ยเป็นฝ่ายหาจังหวะเข้าทำได้ชัดเจนมากกว่านะครับซึ่งก็เลยทำให้ ทางทีมเยือนเนี่ยได้ 2 ลูกรวดนะครับภายใน 6 นาทีนะฮะจากอามาดูโอนาน่านาทีที่ 19 แล้วก็ไมเคิลคีนนาทีที่ 25 ครับหลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ไม่สามารถบวกประตูเพิ่มกันได้ครับจบเกมเป็นทีมเยือนที่บุกมาเอาชนะคว้า 3 แต้มสำคัญสำเร็จนะฮะกลับบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดนะครับก็มีลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่ 1 มี 37 แต้มนะครับทางอาร์เซนอลมี 36 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 2 นะครับแล้วก็อันดับที่ 3 เนี่ยนะฮะเป็นแอสตันวิลล่ามี 33 แต้มอันดับที่ 4 เป็นซิตี้นะครับมี 34 แต้มแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ 5 มี 33 แต้มอันดับที่ 6 เป็นนิวคาสเซิลนะครับมี 29 แต้มอันดับที่ 7 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมี 27 แต้มอันดับที่ 8 ครับเป็นไบรตันมี 26 แต้มอันดับที่ 9 ครับเวสต์แฮมมี 24 แต้มนะครับอันดับที่ 10 เป็นเชลซีมี 22 แต้มอันดับที่ 11 เป็นฟูลแลมมี 21 แต้มอันดับที่ 12 เป็นเบรนท์ฟอร์ดมี 19 แต้มอันดับที่ 13 เนี่ยนะฮะเป็นวูฟแฮมตันมี 19 แต้มอันดับที่ 14 เป็นบอร์นมัธครับมี 19 แต้มอันดับที่ 15 เป็นคริสตัลพาเลซครับมี 17 แต้มอันดับที่ 16 เป็นเอเวอร์ตันครับมี 16 แต้มแล้วก็อันดับที่ 17 เนี่ยเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมี 14 แต้มแล้วก็กลุ่มท้ายตารางเนี่ยเป็นลูตันทาวน์ครับอันดับที่ 18 มี 9 แต้มนะครับแล้วก็อันดับที่ 19 เป็นเบอร์ลี่มี 8 แต้มแล้วก็สุดท้ายครับที่ 20 เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 8 แต้มด้วยกันสรุปผลตามนี้นะครับเรื่องของผลการแข่งขันแล้วก็ตารางคะแนนล่าสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือวันที่ 16 ธันวาคมปี 2023 นี้เองนะครับ